สารปรับปรุงดินอาโป ผลิตจากวัตถุธรรมชาติ ผสมผสานกับสารสกัดจากพืช สูตรเฉพาะของบริษัทอาโป 2555 กรุ๊ป จำกัด ทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี ปรับสมดุลของดิน กำจัดเชื้อโรคในดิน ด้านชีวภาพของดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุ และความอุดมสมบูรณ์ของดิน
สารปรับปรุงดินอาโปผลิตจากเครื่องจักรที่ผ่านการออกแบบด้วยเทคโนโลยีการผสมแบบกำหนดปริมาณวัตถุดิบครั้งละกระสอบจึงมีความถูกต้องแม่นยำสม่ำเสมอทุกกระสอบควบคุมการผลิตโดยทีมนักวิชาการเกษตรด้านดินและปุ๋ยที่ชำนาญงานโดยตรง แนะนำให้ใช้สารปรับปรุงดินอาโปร่วมกับปุ๋ยเคมีเพื่อให้ได้คุณภาพและผลผลิตเป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรโดยผสมกันในอัตราส่วน2 ต่อ 1 หรือ 3 ต่อ 1 ขึ้นอยู่กับชนิดและระยะการเจริญเติบโตของพืช